สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังเก็บยางนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอิญแคะไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้พอแคะไว้ปุ๊บดิฉันก็กรีดนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูเนาะ โอ้ยมือติดน้ำกรด ค่ะมือติดน้ำกรดนะคะ ถ้าไม่ได้ล้างมือเนาะ น้ำมันอยู่ไกลนะคะ แล้วไม่สะดวกพกพา ดิฉันเอาใบสับเสือ นะคะ ใบสับเสือนะคะ ลูดมากำหนึ่งแล้วก็มายียีนะคะ ค่ะแล้วก็ลูบลูบนะคะ เรียบร้อยค่ะ มันก็ยังมีน้ำกรดอยู่นะ แต่ว่ามันทำให้มือแห้งนะคะ มันก็ช่วยได้เยอะนะ อีกอย่างนะ มันก็ทำให้ลดอาการแสบได้ด้วยนะคะ ก็ นะคะเมื่อ กี้นะคะ ว่าจะพาไปดูนะคะ หลังจากที่แคะออกแล้วนะคะ ดิฉันก็จะกรีดนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นที่ดิฉันจะ แคะออกล่วงหน้านะคะ แล้วก็กรีดก็คือต้นที่ มันใหญ่นะคะ เพราะมันจะให้น้ำยางนะคะ มันจะให้น้ำยางต้นละประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ ก็คือให้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วหลังจากที่ดิฉันเก็บเสร็จนะคะ เสร็จพอดีมันก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะทีนี้ พอเสร็จแล้วดิฉันจะมาหยดน้ำกรดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็จะแคะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ต่างหากแยกต่างหากนะคะ ก็ กว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าก็ มันก็ได้เป็นยาง ค้างคืนพอดีนะคะ ก็อันนี้คือการเพิ่มนะเพิ่มกิโลนะคะ ก็คือสมมติว่า คือดิฉันก็แอบสุ่มนะไว้ล่วงหน้านะว่าชุดนี้เนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ90กิโลนะทีนี้อยากให้มันได้สัก100กิโลก็เลยเลือกกรีดต้นใหญ่ๆเพิ่มนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็อาจจะได้เพิ่มมาอีกสัก10กิโลเนาะ ก็ มันก็จะทำให้ถึง100พอดีนะคะ ค่ะ อุปกรณ์การเก็บนะคะ ก็ มีกระสอบนะคะ มันสะดวกแก่การลากนะคะ เพราะว่า ดิฉันหิ้วไม่ไหวนะคะ อีกอย่างนะ มัน ก็คือมันมีแต่ใบไม้เนาะตรงเนี่ยตรงทางเดินนะคะ มันมีแต่ใบไม้ ทีนี้เนี่ย มันก็สะดวกมันเหมาะกับการลาก ดิฉันก็ลากออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้ดิฉันไม่ได้แคะเพราะว่ามันเป็นต้นเล็กดิฉันก็ไม่กรีดนะคะ ที่ดิฉันทำการกรีดไปก็คือประมาณ50ต้นนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ50ต้น นี่ค่ะ ก็พรุ่งนี้ค่อยมากรีดนะคะ มันจะได้น้ำยางดีเนาะ ก็คือ ก็ทำในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เกือบจะได้ครึ่งถ้วยแล้วนะคะกว่าจะเก็บเสร็จนะคะ ก็ครึ่งถ้วยพอดีนะคะ ก็จะได้ประมาณ2ขีดนี่แหละนะครึ่งถ้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะกล้องมันเอียงหรือเปล่า ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อันนี้ได้ โลหนึ่งพอดีนะคะ ต้นใหญ่ก็ได้เยอะต้นเล็กก็ได้น้อยนะคะเอาใบไม้ออกนะคะ ถ้าน้ำมันติดมือเยอะนะคะ เอาต้นสับเสือรูด สับเสือมีเยอะมากเลยนะคะไปตรงไหนก็มีแต่ต้นสับเสือนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เรียบร้อยมือแห้งแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ ประมาณ50ต้นค่ะที่ทำการกรีดนะคะ จะได้สะสมน้ำหนักเพิ่ม นี่ค่ะ แกะออกค่ะเพิ่งแกะออกวางเมื่อกี้เองนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำหนักจะไม่หายเพราะว่าเพิ่งแกะเมื่อกี้ คือจริงๆแล้วนะคะก็ ค่ะขออภัยนะคะ ว่าจะตั้งกล้องให้สะดวกได้จริงๆแล้วนะคะถ้าเป็นคนอื่น นะชาวสวนยางที่อื่นเขาจะแกะประมาณช่วงเย็นๆนะคะแล้วก็ค้างคืนไว้ เช้ามาเขาก็เอาไปขึ้นตาชั่งแต่ดิฉันนะคะมันไม่สะดวกค่ะก็เลยจำเป็นต้องแกะกลางวันนะอีกอย่างนะคะก็จะให้คุณพ่อมาขนนะคะคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วนะคะทีนี้ การขนก็คือมันมีสองที่มันก็ต้องใช้เวลานะคะ ก็คือ ก็ต้องให้เวลาคุณพ่อด้วยก็คือเอาเป็นว่าทุกอย่างก็คือ จะต้องวางแผนก็คือดิฉันจะต้องวางแผนเวลานะคะ ให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงานของคุณพ่อด้วยนะแล้วก็ให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงานของดิฉันด้วยทีนี้นะมันก็เลยนะ ได้แกะช่วงประมาณ9โมงอันนี้ก็คือช่วงเช้านั่นแหละนะคะ9โมง10โมงนะคะส่วนแรกนะคะส่วนที่2จะแกะประมาณเวลา 14 นาฬิกานะคะส่วนละประมาณชั่วโมงส่วนที่2ก็คือกรีดไว้เหมือนกันนะเมื่อเช้าก็คือไปกรีดไว้แล้ว39ต้นนะคะทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ ก็ กะดูว่าจะได้กระสอบประมาณละ7โลเนาะ7โลเนี่ยก็ มันก็ลากไหวอยู่นะ7โลนี่ก็ลากไปเก็บ นะคะ ค่ะขออภัยนะคะเพื่อนๆ มุมกล้องไปทั่วทีบเลยตอนนี้ ใบสับเสือนี่ก็สะดวกมากเลยนะ นั่งตรงไหนก็ได้ตรงนั้นนะใบสับเสือนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยว หยุดกล้องไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสักครู่ นะจะพามาดูว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะส่วนแรก ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงก็เก็บยังไม่ทันเสร็จนะคะเก็บได้แค่ครึ่งเดียวนะคะอันนี้คือ ให้ดูล่วงหน้าก่อนว่าได้ประมาณนี้นะคะครึ่งเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเก็บต่ออีกนะคะตอนนี้อยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยดู อันที่กรีดแล้ว นะที่เพิ่งกรีดเมื่อเช้าได้แหละ แล้วจะทำยังไงต่อนะเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อที่จะ เอายางเนี่ยขนกลับไปพร้อมกัน นะคะ ก็คือคนเก็บนะคะ คือดิฉันจะต้องออกจากสวนแล้ว ฉะนั้นยางที่กรีดก็คือ มันจะต้องแข็งเป็นก้อนนะคะ แล้วก็วางไว้ใกล้ๆกันกับ ยางก้อนอื่นๆนะคะ ก็คือ พร้อมที่จะเอาไปขึ้นตาชั่งพรุ่งนี้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ น้ำกรด อันนี้คือน้ำกรดที่ผสมแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะก็ เริ่มจากการนะวิธีแรกเริ่มจากการหาถ้วยที่ไม่มีน้ำยางแล้ว นะคะ ค่ะเมื่อได้ถ้วยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวพาไป หา ต้นยางที่กรีดนะคะ ไปกันค่ะ ต้นยางที่กรีดนะคะ ถึงแล้วนะคะถึงแล้วนะคะกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ถึงแล้วอันนี้คือ กรีดเมื่อเช้านะคะได้เกือบครึ่งถ้วยนะคะ ก็นะคะ คือยังไงมันก็ต้องไหลนะคะมันก็ต้องไหลอีกประมาณ เที่ยงถึงจะหยุดไหล ฉะนั้นเรียกถ้าจะหยอดน้ำกรดก็เท่ากับว่านะคะเท่ากับว่า หยุดตัวนี้นะหยุด ที่กรีดไม่ให้ไหลนะคะ ฉะนั้นนะ จะมาเอาแค่น้ำยางค่ะ เทออกใส่ถ้วยนะคะ เอาแค่น้ำยางเทใส่ถ้วยนะคะถ้าเป็นถ้วยเยอะนะคะมันเยอะอยู่แล้วนะเปลี่ยน ถ้าเป็นถ้วยน้อยนะคะ นี่เราทำให้ดูแบบนี้นะคะ อุ้ยเห็นไหมเนาะ ค่ะอย่างที่พูดเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอาน้ำยางออกจากถ้วยนะคะเราจะไม่หยดน้ำกรดที่ต้นยางนะคะเพราะจะทำให้น้ำยางที่ ไหลจากต้นเนี่ยหยุดไหลเลยนะคะก็ เอาออกค่ะเอาออกแล้วก็ ออกมาหยดข้างนอกนะคะตัวนี้แล้วเนี่ยมันยังไม่เต็มใช่ไหมคะ เมื่อมันยังไม่เต็มนะ ไปค่ะ เราจะบอกวิธีว่ามันยังไม่เต็มจะต้องทำยังไงนะ อันนี้ครึ่งถ้วยอันนี้ก็จะมาเก็บเหมือนกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขออภัยเด้อค่ะถ้าไม่เห็น เทรวมเลยค่ะเพื่อนแล้วก็เอาทิ้งให้คนไหลต่อ นะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไม่หยดน้ำกรด นะคะช่วงหน้าหนาวไม่เป็นไรนะไม่บูดไม่เน่าอีกอย่างน้ำยางเขาก็ไม่เยอะนะ ฉะนั้นไอระเหยของน้ำกรดที่อยู่รอบกะลาจะช่วยให้เขาแข็งตัวได้นะคะ มาดูถ้วยนี้นะคะ ถ้วยนี้ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ กำลังไหลดีเลยเทค่ะ หาอะไรมารองนิดนึงเนาะหรือไม่ก็เทไวๆเนาะเพราะว่าแต่ละหยดเนี่ยรู้สึกมันจะ หยดลงพื้นเสียดายนะคะ มันต้องมีวิธีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ค่ะได้แล้วเก็บถ้วยหนึ่ง รวมอันนี้ด้วยเลยกันเพราะว่าต้นอื่นมันก็ไกลพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ นี่ เทเลยค่ะ ค่ะลองต่อไปพรุ่งนี้ เช้านะคะ เรามาหยดน้ำกรดมากรีดทั้งสวนนะคะ เป็นถ้วยแล้วนะคะเพื่อน ไปกันค่ะ จะเดินไปหาน้ำกรดหรือจะเอาน้ำกรดมาหาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วางตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ หยด นะคะ ประมาณนี้นะคะถ้าอยากให้แข็งไวก็ใส่เยอะๆนะ ผสมน้ำกรดให้ข้นๆถ้าอยากให้มันแข็งไวๆนะคะ คนค่ะ ผสมน้ำกรดให้มันข้นๆนะคะถ้าอยากให้แข็งไวๆ คนจนกระทั่งมัน ขึ้นเป็นวุ้นเป็นเหนียวเป็นเหนียวๆแล้วอันนั้นก็ หมายถึงว่ามันได้แล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก็จะแกะได้ นะคะ พอแกะเสร็จ ก็ใส่ถุงไว้นะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเปื้อนดินง่ายนะคะเพราะว่ามันเป็น ยางก้อนที่ยังไม่แข็งนะคะ ค่ะก็เส้นทางใกล้ เส้นทางที่เขาไปสวนไปไร่นะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมีรถผ่าน ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆได้แล้วค่ะ ทิ้งไว้นะคะ สัก10 นาทีหรือ20 นาทีก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะแต่5 นาทีก็แกะได้แล้วแหละแล้วใส่ถุงนะคะอย่าวางบนดินนะคะเพราะว่ามันยังไม่แข็งเป็นก้อนมันจะทำให้ ดินเนี่ยนะ มันจะทำให้ติดดินนั่นแหละนะคะ แล้วทีนี้มันล้างออกยากนะคะมันไม่เหมือนยางก้อนที่แข็งแล้วนะเวลาติดดินมันจะล้างออกง่าย ค่ะที่อยู่ในไม้เนี่ยก็ วางไว้แถวๆนี้ก็ได้นะแล้วไว้แกะเนี่ยแกะขี้ยางเนี่ย ไว้รวมกับ อันรอบต่อไปนะคะ จะไม่มีการทิ้ง นะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเนาะเอาเป็นว่าแบบบอกคร่าวๆว่า อันเนี้ยห้ามวางกับดิน นะคะถ้าแกะแล้วห้ามวางกับดินใส่ถุงเลยใส่ภาชนะเลยก็ได้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำอย่างนี้จนหมดนะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วประมาณ4ขีดนะคะ ถ้าทำอีกก็จะน่าจะได้ประมาณสัก 5-6 กิโลนะ ก็ทำ2สวนก็น่าจะได้ประมาณสัก10 กิโลค่ะ ก็บวกบวกกันไปนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนาะก็จะไปสวนสองนะแล้วช่วงบ่ายๆคุณพ่อก็จะมาขนยางค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ